นะครับ มีสองสัญญา เชิญครับ
กันไปบ่ได้สิ
จากที่ไหนคะเนี่ย โอ้ เกษตรสม
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้น้องตีก็ยังอยู่ที่โรงทานหรือว่าอยู่ที่วัดบ้านลูกคานะคะ โอ้ย เป็นตาสะออน เพิ่นแจกข้าวแจกของกันค่ะทุกคน วันนี้น้องตีก็ได้มาถุงยางหนึ่งแล้วนะคะ พี่ๆคนไทยนะคะ พี่ๆคนไทยน่ารักมากนะคะ ก็เอาให้ตีคนละอันสองอันนะคะ แล้วก็จุดนี้นะคะ เพิ่นก็แจกข้าวแจกน้ำนะคะ ทุกคน แจกข้าวแจกน้ำ มีทุกอย่างอะ ทั้งน้ำทั้งข้าว ข้าวผัด หรือว่าจะเป็นเกล็ดหิมะนะ น้ำส้มนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะทุกคน อันนี้เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนี่ค่ะ คนละห่อสองห่อนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่วัดบ้านลูกคา ตำบลลูกคา อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิจ้า เนี่ยค่ะ โอ้ย นะคะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะทุกคน แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ ก็ที่อยู่ที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะมีงานวัดหรืองานเทศกาลต่างๆเนาะทุกคน เพิ่นจะมาทำโรงทานหรือว่ามาแจกข้าว บางทีก็เป็นวัตถุสิ่งของ หรือว่าช่วงงานวันเด็ก ยิ่งปีที่ผ่านมาเนาะ น้องตีพาน้องใจไปเที่ยวงานวันเด็ก โอ้ย ของกินของใช้ของเล่นเด็กๆเต็มนะคะ นี่เป็นขนมนมเนย ทั้งข้าวทั้งน้ำ อาหารการกินนะคะทุกคน บอกได้เลยวันนี้ทั้งเป้ทั้งหาบนะคะ ทั้งกินอยู่ที่อิ่มท้อง เดี๋ยวเป้กลับบ้านด้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้ คนเยอะมากนะคะ แน่นตึกเลยนะคะทุกคน บางจุดนี่ไปแทบไม่ได้นะคะ แต่ว่าเพิ่นมีการเรียงแถวเอานะคะทุกคน เรียงแถวเอา แต่ว่าการเรียงแถวนี่อาจจะเป็นคล้ายๆเหมือนไม่ใช่แถว แต่เป็นการเรียงแถวที่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆ ได้กันทั่วหน้านะคะทุกคนนะคะ อันจุดนี้นะคะ จุดนี้เพิ่นจะสามารถเรียงแถวได้ แต่อีกจุดหนึ่งนั่นจะเป็นทางแคบนิดนึง ก็ไม่สามารถที่จะเรียงแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่เมืองไทยนะคะ อาหารการกินฟรี น้ำข้าวปลานะคะ ของกินของใช้นะคะทุกคน ฟรีนะคะ มีแจกน้ำปลาลงปลาร้าด้วยนะคะ เป็นประเภทกับข้าว ส่วนจุดนี้จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเฝอบ้านเรานะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ นี่คือน้ำใจคนไทยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ กำลังใจศรัทธาของแต่ละคนนะคะ ทุกคน คนก็เข้ามาร่วมงานกันเยอะมากนะวันนี้โอ้โห เห็นแล้วอบอุ่นมากๆนะคะ ทั้งอิ่มท้องทั้งอิ่มใจนะคะ ทุกคนคราวนี้เราก็ชมบรรยากาศภายในงานนะคะ น้องตีจะพาเลาะไปแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ
บ่ เพิ่นสิงอีหยังกันไปบ่ได้สิดอก อะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้วย้ายแล้วถามมาแล้วนะ ตักเอาเองดีกว่า แก้มดีกว่า สองคนก็ให้เพิ่นมาเอาครับเดี๋ยวตักเอาเองครับน่าเกลียด
มาแล้ว อ๋อ
ได้ถุงให้พ้นเดี๋ยวครับ
เข้ามาเลยจ้ะ ขอสักอันได้ไหมคะ รับให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาอันนี้มันแจกอีหยัง แจกอะไร เนี่ย ไม่รู้มันแจกอีหยัง คนไปบ่ได้ โอ้ย มื่น ขออนุญาตนะคะ จากที่ไหนคะเนี่ย โอ้ เกษตรสมบูรณ์ หาคนไม่เห็น เอา สองพ่อลูกนั้นหายไปไสวะ คือบ่เห็นคนวะ เละตุ้มเป๊ะ ขอบคุณค่ะ พอดีถ่ายแต่ภาพ จ้า ทำไมน่ารักกันจังเลยอ่ะแม่ค้าน่ารักมาก แจกอะไรกันเยอะจัง เละตุ้มเป๊ะ เละหมด อะไรเนี่ย ถ่ายข้างหน้าไม่ได้เลย
ขอไว้นั่นล่ะคุณต่อแถวไปพุ่น
ก็มาถึงจุดนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ บ๊ายบายจ้า